ฝ้ายดีใจเพื่อนรักเวียร์และเนย ยกเค้กฉลองวันเกิดย้อนความหลังรู้จักกัน สิบเจ็ด ปี อบอุ่นน่ารักมากๆสำหรับบรรยากาศฉลองวันเกิดให้กับคุณแม่ลูกอ่อนฝ้ายนิชานันท์ที่ปีนี้ได้อุ้มลูกสาวตัวน้อย น้องยูนิเป่าเค้กในวันเกิดคุณแม่ครั้งแรกด้วย นอกจากนี้สองเพื่อนซี้อย่างพระเอกหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์ก็ยกครอบครัววิกกี้พีมนยาพร้อมกับน้องวิริน ลูกสาวสุดที่รัก ส่วนเพื่อนสาวเนยโชติกาก็ควงสามีมาร่วมปาร์ตี้ฉลองวันเกิดให้กับสาวฝ้ายกันแบบพร้อมหน้าโดยในอินสตาแกรมส่วนตัวของฝ้ายนิชานันท์นั้นเธอก็ได้โพสต์คลิปร่วมบรรยากาศปาร์ตี้วันเกิดของตัวเองและระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าดีใจเพื่อนมาหาเพื่อนสองคนแรกที่เจอตอนมาอยู่ไกลบ้านมาถึงเจอสองคนนี้เลยเวียกับเนยจากนั้นก็ตะลุยหาของกินแถวบ้านด้วยกันบ่อยๆตอนนี้พวกเราโตขึ้นกันมากเลยเนอะเพื่อนกัน สิบเจ็ด ปีท่ามกลางแฟนๆต่างเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดคุณแม่คนสวยกันอย่างเนืองแน่นและชมความน่ารักของเด็กๆกันอย่างมากมายเรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ